นี่ครับ
บอกกันหนึ่งด้วยบอก
นี่ครับ นี่ทำการล้วนก่อนนะพี่ ล้วนหรือทำอะไร
น้ำไม่มีเราจะน้ำไม่ใส่ได้แล้ว
ล้วนเพื่ออะไรนะพี่
ทำไมจะไม่มีแล้วน้ำ
ฮะ
ล้วนเพื่อให้มันให้มันเปื่อยหน่อย
ลวนให้มันสุกก่อนไง นั่นจะได้ง่าย
อ๋อ นี่เราจะทำอะไรผัด
ว่าหาขนมขนมอยู่เนี่ย
ผัดกบนะ
ผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบ
เฮ้ยพอมันพอมันสุกทำไมมันเยอะกว่าวะ
นะครับลวนแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับมันตึงมันรัดไง อ่าเราพักไว้ก่อนครับเดี๋ยวผัด
โอ้โหมันจะล้นมาสิเนี่ย
นะครับอาจารย์บัตรก็มีดก็ล่อมืออีกแล้วครับตอนนี้
ๆเบาเบาเบา เบาเบา
มือแข็งครับ
พอแล้วพอแล้ว
สีมันดำไม่สวยแล้วถ่าย
ไม่เป็นไรโอ้โหโจ้อยู่แล้วกบมันอร่อยมันโหไปนัวในลิ้นนะเนี่ย
แห้งเปล่ามันแห้งไหมนะ ดมดูดิ
ไอเลสกินได้เลยเนี่ยเฮ้ย
เหมือนไอ้อะไรว่าไอ้
อือหือ
จะพูด
นะครับ
ถ้าสังทอง
เชฟครับเชฟอือหือขาดไม่ได้ครับตัวนี้ตัวเพิ่มความอร่อยครับ
สังทองก็สีใสแต่หงทองก็สีเหลือง
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาอีก
เยี่ยมเยี่ยม
แหมเราก็นึกว่าผัด เยี่ยม ไม่มีช้อนแล้วใส่อย่างนี้เลย
นี่ครับพี่แกงอีกน้อย
เอาไอ้เปล่า
อีกน้อย
นั่นแล้วแต่ ตามอันนี้
อีกน้อยอ่า
ตามแฟน
เฮ้ยเรากินแก้มเยอะไม่ต้องแซ่บมากแล้ว
แฟนคลับ
พี่เป็นเป็นลูกมือเขาสิ
หวานหน่อย
เตรียมเป็นโอ้โห
มึงบอกชื่อกูเนี่ยว่าเอาอะไรน้ำมันไหม
เอาเกลือ
น้ำมันใส่แล้วไอ้เล็ก นี่อะไรนะ
ช้อนมันเล็ก
ชูรส
รส
ชูรสครับ ชูรส
ดูให้ดีเนอะพยายามเอาไอ้กระป๋องเกลือไว้ไกลๆเฮ้ยไม่ให้
พอแล้ว
เติมน้ำหน่อยแล้ว
กูกลัวให้กูกลัวฝุ่นไอ้นี่มันหลง
รสดีครับโอ้ลมมา
เป้าเห็นเป้าเห็นเป้าเดี๋ยวมันไม่ได้กินดี
ลมมาลมมา
ยอด ยอดยอด ไม่
น้ำปลาเน้นที่หลังไอ้เนี้ยเข็มเข็ม
น้ำตาลครับน้ำตาลนี่ครับ
นี่จะเป็นพริกพริกพริกไอ้พริกป่นแล้วเข้าตานี่นะ ที่หายลมมาดิ
โอ้ลมแรงครับผมถ้าย้อนแล้วพี่โน้ตไม่ตกแล้วลมย้อนไปแล้ว
ดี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 
มาฝนใต้มานะ
นู่นนะ
ปุ๊บเลย
เหยาะยังเหยาะ
อันนี้ผัดอะไร
เหยาะไปดิ
ผัดกบ มันหอยครับ ผิวขาว
น่าเปิดน้ำไปหน่อยดิ
เติมน้ำหน่อย
นี่นี่พอ
ฮะ
นี่แล้ว
ไข่ดำเหรอ ไข่ไข่เหลือง
เนื้อกบลงไปครับ
ไข่อะ
วันใส่เลย
แล้ว
กิโลนะพี่
ทันกัน
ยอดกิโลนะ
มันตัวละครึ่งโล
กี่ตัวนะ
ใส่ไปเลย
อันนี้มากี่ตัวสี่หรือห้าวะสี่
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โลกว่า
เดี๋ยวให้นั่นนะก่อน
สี่ตัว
กบมันสุกแล้ว
เอาคนให้เข้ากันอยู่
หืมหอมมาก หอมพริกแกง
เดี๋ยวมันจะอ่อนไม่ทันในเรื่อง
สวย
อืมน่อง
นะนะ
น่องน่อง
อย่างวันนั้นไม่มีไง
นี่โอ้โหนี่เป็นไงเนี่ย
เฮ้ยเนื้อปูปะนะ
โอ้โห
เฮ้ย พี่หนึ่งมาชิมดิเนี่ย
อายเด้งดึงเด้ง
โคตรเลยนะ
พี่หนึ่ง
ดึงนี่
ไม่ต้องเป่าเลยนะ
นี่เด้งดึงนี่โอ้โหอันนี้ไม่อันนี้ไม่มีกระดูกเลยนี่
โอ้ย
หลุดมาจากกระดูกแล้วนี่อะไรวะ
ตอนฮุกเลยมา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 
เอานี่ให้อันนี้เลยนี่สองชิ้นนี่เอา
เนื้อปูปะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะมา
เฮ้ย ดูดูดูจานจานอย่าเป่า ไง
ขาดไหน ฮะ ขาดอะไร
ได้แล้ว
ได้ก็ไม่ได้ มันมีหลายอย่างใส่ครบเนี่ย
นี่เราโรยกะเพราโปะหน้าครับ
เผาครับ
เออโหสีน่ากินว่ะ
กะเพราโปะหน้าครับ
มันต้องอร่อย
ไม่ได้สองรอบไข่ได้สี
เดี๋ยวโกดร้อยนะครับใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูดตบท้ายครับ
กลิ่นหอมครับ
น่ากินมันสีสัน
สมุนไพรครับ
สีสวยเนี่ย ที่ไม่ใส่ไข่เพราะว่ามันดำไข่ไข่มันอร่อยแต่มันทำให้สีไม่สวย
ใส่หน่อยๆได้นะอุ้ย
มีพริกไทยนะพริกไทยนะ
โรยไว้ล่ะ
เพิ่มความมันนะ
ช้อนตักโรยหน่อยกันนะมั้ง
ถึง
ไข่มันอร่อยนะพอมัน
เนี่ยขาวๆนะ
เออได้เลย
อันไหนเน้นๆนะ
เออใน
ไข่
อย่างนั้นแน่
ขาว
ไข่กบครับ
นี่ครับทีเด็ด
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับไข่ครับ
อย่างก็ไข่คาเวียร์เลยนะ
ในสีขาวอร่อยมันเป็นไข่อ่อน
มันมันนี่
เหมือนที่หนึ่งกินอะไรวะที่ว่าไข่ขาว
สีสัน สีสันน่าจะลำลำ
พอพอพี่
ลำขนาด
อ่ะอ๋อ
ล้ำขนาดล้ำขนาด
สีมันสวย
ล้ำขนาดอีกแล้วครับผมผัดกบครับ
เออให้มันเห็นให้มันเห็นไข่นิด
เนี่ยอุ๋ยเนี่ยโอ้โจ๊ะ
ๆมันไม่มันไม่เละดำไปไงแล้วพอมันรวนแล้ว
คนหน้าหวาน
ยังรอเหมือนเดิม
นี่
ก็จะมีเมนูมาเรื่อยๆ
นี่ครับเขาขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ไม่ไม่ ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ
นี
หลาก่หลายครับ
กลางทุ่งอะไรก็อร่อยครับฝนก็เริ่มปล่อยๆครับตอนนี้ ของนาก็หวานใหม่ก็หน้าตึงๆอยู่ครับตอนนี้
ตกอีกแล้ว
ตกอีกแล้ว
เอ้าโหแล้วจะใส่อะไรโน่นที่ใส่
เสร็จเรียบร้อยครับผัดกบ
มันเยอะว่ะ โตไป
ไข่ลอยๆครับนี่ครับไข่กบลอยๆครับ
ใส่จานมั้ง สองจานไปสองจาน
เป็นแม่งใหญ่ใหญ่
อือหือ
อือหื
เนี่ยไอ้
บรรยากาศดีหายเลย
อลมก็แรงเว้ย
ไอ้นาก็ถึงห้องนะคือว่า
ลมเย็นดีวะ สามจานนะแบบเนี้ยทรงเนี้ยทรงเนี้ยสามจานทรงเนี้ย
ข้าวเลย
เรื่องจริงไม่จะพูดถึงไง
นี่ครับอือหือสวยๆครับ
โอ้ไม่มีว่ะ
อย่าโดดนะเว้ยอบอบ
ใส่มา
บรรยากาศฝนตกและผัดกบนึกภาพแล้ว
ทำอะไรดีอะพี่
กินไปก็โดดอบอบ
ออกกันจานนี้นั่นกันไม่หมด
เดี๋ยวได้อบกันวะ
อืมเอาครับ
ติดตามด้วยติดตาม
มาชิมกันครับกบ
นึกก่อน
แม่พันธุ์กบครับ
ตัวหาพี่เปิ้ลเลย เราท่อสั้น
อืมใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยื
อ ม
ชิ้นใหญ่ๆหน่อยลูกพี่ วิวิ
ตั้งแทน
อือหือ
อืมหวานขนาดครับสุดยอดครับ
เป็นไงพี่
อาจจะ
ผมว่ามันจะกินน้ำมันน้อยกว่า
อร่อยครับสุดยอดครับ
อร่อยอร่อย
เครื่อง
แซ่บแซ่บหลาย
ล้างคอด้วยล้างคอด้วย
เอามันแค่ต๊อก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 
อือหือติดคอครับ
<laughs>
ผมต้องขออะไรครับ
อ่าครับกลางทุ่งไรก็อร่อยครับ
เราเรียกกระสูบว่าคืนก็วันแล้วเนี่ยไม่เคยหยุดเลย
อืม
อืมสุดยอดครับ
แล้วครับ
น้ำมันซึมเข้าได้เลยว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยอดมีเมนูเมื่อไหร่นะบอกเขาด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
มาเรื่อยๆครับเมนู
มาเมนูก็มาเรื่อยๆครับ
ใช่ยังคา
นี่ก็เดี๋ยวพลาดอีกเมนูครับผมจะทำเมนูละคลิปครับ
รอวัตถุดิบก่อนครับ
อืม
ยากวะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ก็ติดตามช่องเราด้วยนะครับมาเดี๋ยวก็
ไอ้ ยาย
มีเมนูแล้วก็เดี๋ยวทำให้กินให้ดูใหม่ครับ
ยากยาก
นี่ครับนาเราเพิ่งหว่านครับ